ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังมีการระดมกำลังออกติดตามตัวคุณยายวัย หกสิบเก้า ปีนะครับที่หายเข้าไปในป่าที่อำเภอพร้าว สี่ วันแล้วครับหลังจากที่ไปหาของป่าตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนในขณะเดียวกันตอนนี้มีการใช้โดรนในการที่จะช่วยค้นหาอีกทางหนึ่งครับ นี่เป็นภาพมุมสูงจากโดรนของอุทยานแห่งชาติศรีลานนานะครับที่ใช้บินในการติดตามตัวของนางอัมพรตาคำคุณยายวัย หกสิบเก้า ปีชาวบ้านหมู่ที่ เจ็ด ตำบลหล่งขอด อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มีการออกจากบ้านไปหาของป่าบริเวณป่าห้วยไร่หย่อมบ้านปางบงหมู่ที่ เจ็ด ตำบลหล่งขอด อำเภอพร้าวตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการระดมกำลังค้นหาในวันนี้ครับเข้าสู่วันที่ สี่ แล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววของนางอัมพรซึ่งจากมุมสูงนั้นจะเห็นว่าสภาพป่าที่หลงเข้าไปเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ป่าเต็งรังสภาพที่สมบูรณ์เลยล่ะครับจึงทำให้การติดตามตัวเป็นไปอย่างยากลำบาก โดยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสนธิกำลังกันทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนา ทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ตำรวจตระเวนชายแดนรวมถึงสุนัขดมกลิ่นจากตชดสามสิบสามก็ได้แบ่งกำลังออกเป็นสามชุดเดินเท้าเข้าไปเรียกได้ว่าลาดตระเวนแบบปูพรมเลยนะครับเพื่อที่จะค้นหาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มีการใช้โดรนบินขึ้นถ่ายภาพมุมสูงเพื่อช่วยค้นหาอีกทางหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวของนางอัมพรแต่อย่างใด